สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้านะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map XIN Town นะครับผม ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้สอนวิธีการทำแบบพวกงานขาวนะครับผม ต่างๆนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องการทำงานดำนะครับผม งานดำเนี่ยก็ ตอนนี้นะในประเทศมีอยู่3งานนะครับทุกคน งานดำเนี่ยเงินจะดีกว่างานขาวนะครับผมทุกคนแต่มันก็แลกมาด้วยการเสี่ยงที่จะติดคุกนะครับผม มือใหม่ก็ทำได้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการทำงานเก็บสมุนไพรก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคน เก็บสมุนไพรเนี่ยก็ให้เรามาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่นะครับ เก็บสมุนไพรตรงนี้เลย นี่นะครับนี่ตรงนี้นะ ก็มาเก็บกันได้นะครับผม รูปร่างก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปถ้าเราเก็บครบ30ผมแนะนำให้เก็บ30อันนะครับผมแล้วก็30อันในตัวแล้วก็เอาไปยัดใส่รถแล้วก็เก็บอีก30อันให้เต็มทั้งตัวเต็มทั้งรถนะครับ แล้วก็ไปจุดโพนะครับผมเดี๋ยวพาไปจุดโพนะก็ไปที่เลเบลนะ นี่เลยนะครับจุดโพก็อยู่ที่เลเบล นี่นะมาโพกับ NPC คนนี้ได้เลยนะครับ นี่นะใส่แว่นเป็นมาเฟีย โอเคนะครับมาดูจุดขายนะครับผม ขายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็จะขายได้ทั้งขายให้คนในเซิร์ฟก็ได้นะครับหรือว่าจะขายออกมาเป็นเงินแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ ขายคนในเซิร์ฟเนี่ย rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 เงินเขียวนะครับผม 4,500 นะครับผมอันนี้ rate สภา ส่วนขายเป็นเงินแดงเนี่ยเดี๋ยวผมพามานะครับ นี่ก็จะจุดตรงนี้เลยนะที่เป็นสังกะสีเยอะๆเนี่ย โอเคนะครับให้เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมี NPC คนนี้อยู่ที่เขารับซื้อนะครับ นี่นะ rate ผมแนะนำให้ขายอยู่ที่ประมาณ600ขึ้นไปนะครับมันจะคุ้มนะ ซึ่งเงินแดงเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างอยู่นะครับผม เฮ้ยรถบัก เงินแดงก็สามารถเอาไปขายให้คนในเซิร์ฟก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมา สอนวิธีการทำงานดำอันต่อไปนะครับผมก็คือการ จกสายไฟก่อนละกันนะครับ วิธีการจกสายไฟเนี่ย อันนี้ผมจะรวบเลยนะ จกสายไฟกับจกปูนเนี่ยต้องมีต่อรอในเซิร์ฟ2คนขึ้นไปนะครับ ส่วนจกสมุนไพรนั้นต้องมีคนในเซิร์ฟ20คนนะ โอเคนะครับ จกสายไฟพอเราจกปุ๊บมันจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ ซึ่งตอรอยังไม่เข้า อันนี้ผมยังจกให้ดูไม่ได้นะครับ มินิเกมนั้นเราต้องกดให้มันผ่านนะครับ ถ้าเราจกพลาดคือเราจะไม่ได้นะครับ โอกาสก็มีให้แค่ครั้งเดียวด้วย ผมไปไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพาไปดูจุดแรกก็ตรงนั้นนะครับผม นี่นะ จุดแรกตรงนี้เลยนะครับ จุดจกสายไฟนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูจุดที่2นะครับ จุดที่2นะครับ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะครับ จุดตรงนี้เลยนะครับ นี่ นะ ตรงนี้ ต่อไปจุดที่3นะครับ ซึ่งพวกสายไฟกับพวกปูนเนี่ย จะได้เงินดีกว่า สมุนไพรนะครับ โอเคนะครับ จุดที่3ก็ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับตลาดโลกนะครับ นี่นะ ดูในแผนที่ได้เลยนะ โอเคครับ จุดที่4 จุดที่4ก็จะแถวอู่ช่างนะทุกคน นี่นะครับ จุดที่4ตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะ ต่อไปจุดที่5นะครับผม จุดที่5ก็ตรงอู่ช่างเลยนะครับทุกคน นี่นะ จุดที่5ตรงนี้ ต่อไปไปดูจุดที่6นะครับ ซึ่งการทำพวกจกสายไฟจกปูนเนี่ย ต้องระวังตำรวจให้ดีนะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาจะมานะ แต่พวกจก สมุนไพรอย่างเงี้ยมันก็ ตำรวจก็จะมาแบบไม่บ่อยมาก นี่นะ จุดที่5เอ้ย จุดที่6จุดที่เท่าไหร่วะเนี่ย จุดที่6หรือจุดที่7นี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอให้ว่าจุดที่เท่าไหร่นะ จะได้รู้กันว่ามันมีกี่จุด โอเคนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน สายไฟก็มีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปไปดู จุดจกปูนนะครับทุกคน สายไฟกับปูนนี่ก็จะราคาเท่าๆกันนะครับทุกคน ทั้งเงินแดงแล้วก็ขายคนในเซิร์ฟนะ โอเคไปดูจุดจกปูนนะครับผม แต่ปูนรู้สึกว่าจะมีเยอะกว่าสายไฟนะทุกคน ไปดูจุดแรกกันนะครับ นี่นะครับ จุดจกปูนจุดแรก ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆกับ ฟาร์มเปลือกหอยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ไปดูจุดที่2นะครับ ก็จะมีปูนอยู่3กองนะครับ จุดแรก โอเค มาดูจุดที่2รถจะพัง นี่นะครับ จุดที่2ก็ตรงเหมืองเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะมีปูนอยู่4กองนะครับ จุดที่2 4กองนะครับ ไปดูจุดสุดท้ายนะครับ ปูนคือมันจะอยู่รวมๆกันนะครับทุกคน โอเค ไปดูจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่3นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จุดที่3ก็จะมีปูนอยู่3กองนะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดจกปูนนะ ตรงนี้ก็ใกล้กับฟาร์มมะม่วงนะครับ โอเค ต่อไปไปดูจุดขายของพวกปูนแล้วก็สายไฟกันนะครับ ก็อยู่ที่เลเบลนะครับ โอเค เราไปเลเบลกันเลย ซึ่งเงินแดงเนี่ยสำคัญอยู่นะครับทุกคน มันเอาไปใช้คราฟพวกอาวุธได้นะ ซึ่งเดี๋ยวการคราฟเดี๋ยวผมทำคลิปไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งปูนกับสายไฟเนี่ยก็จะแบ่งขายได้เป็น2ส่วนนะครับ ก็จะขายให้กับ คนในเซิร์ฟก็ได้ หรือว่าจะขายให้กับ NPC ก็ได้นะครับ ซึ่งขายให้ NPC เราก็จะได้เป็นเงินแดงมานะครับ ขายให้คนในเซิร์ฟแล้วก็จะได้เป็น เงินเขียวมานะครับผม นี่นะ ขายให้กับ NPC ก็ NPC คนนี้เลยนะครับ รับก็ rate ขึ้นขึ้นลงลงนะ ส่วน rate การขายเนี่ย ผมแนะนำให้ ขายเป็น 1,400 บวกๆทั้ง2อันเลยนะครับผม ส่วนคนในเซิร์ฟก็ทุกคนจะขายให้ก็ได้นะ ปูนก็จะมีหน้าตาเป็น แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้ว ก็เนี่ยเงินแดงเราก็จะได้มานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนสำหรับการ ทำงานดำนะครับผมรวยเร็วนะครับ แต่ค่อนข้างเสี่ยงนะ โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับผมชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายนะครับผมบาย